สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมาคุยกันถึงเรื่องของ Wellness Business นะฮะซึ่งก็เป็นหนึ่งในธุรกิจนะครับที่มีการพูดถึงกันเยอะมากในช่วงประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับก็จริงๆต้องบอกเกิดขึ้นจากเหตุการณ์วิกฤตโควิดด้วยนะครับทำให้หลายๆคนเองเนี่ยหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพมากขึ้น และเราก็มีการพูดถึงว่าเอ้ยเนี่ยนะครับไออุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องที่ทำให้เงินมหาศาลมากนะครับในช่วงต่อจากนี้นั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้น ไม่ได้เกิดขึ้นจากแค่โควิดนะคือก่อนหน้านี้ก็มีมาก่อนแล้วนะครับแต่ว่าพอโควิดเข้ามาเนี่ยมันทำให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นแล้วก็เรียกว่ามีผลกระทบอย่างเห็นได้ชัดนะครับอ่ะแต่พอเราพูดคำว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเนี่ยมันคืออะไรบางคนบอกอ๋อมันคือพวกเรื่องของอาหารเสริมหรือเปล่ามันคือเรื่องของพวกเรียกว่ายาหรือเปล่าเป็นต้นนะครับต้องบอกงี้ก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความหมายที่กว้างกว่านั้นพอสมควรนะครับเวลาพูดคำว่า wellness business เนี่ยนะครับซึ่งทาง McKinsey เนี่ยนะครับผมนะครับซึ่งก็เป็นเหมือนแบบว่า เรียกว่าสำนักวิจัยแล้วกันนะครับแล้วก็ที่ปรึกษาด้านการตลาดนะฮะอันดับต้นๆของโลกเนี่ยนะครับเขาก็มีการสำรวจนะแล้วก็เพื่อเข้าใจว่าเวลาเราพูดคำว่าสุขภาพดีเนี่ยนะครับของผู้บริโภคเนี่ยมันหมายถึงอะไรแล้วก็ผู้บริโภคมองหาอะไรบ้างนะครับเพื่อจะตีกรอบให้เห็นชัดเจนว่าเวลาพูดคำว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเนี่ยมันคืออะไรนะฮะ ซึ่งต้องบอกก่อนนิดนึงว่าเวลาพูดธุรกิจที่เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยมันคือในบริบทของที่เราคุยกันใน episode นี้นะฮะก็คือมุมมองว่าผู้บริโภคเนี่ยคิดว่าสุขภาพที่ดีของเขาเนี่ยมันเกี่ยวโยงกับเรื่องอะไรบ้างนะครับและเราจะคุยกันนะว่า แต่ละอย่างเนี่ยนะครับมันนำมาซึ่งธุรกิจอะไรมันนำมาสู่สินค้าประเภทไหนนั่นเองนะครับซึ่งจะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะทยอยเล่าแล้วกันนะครับ ธุรกิจแรกเนี่ยนะครับหรือมุมมองแรกง่ายๆที่เห็นชัดเจนมากเลยคือมุมมองที่ชื่อว่าการมีสุขภาพที่ดีนะครับก็คือ better health ซึ่งอันนี้ค่อนข้างจะเห็นได้ชัดก็คือเรื่องบอกว่าเอ้ยฉันต้องไม่ป่วยก่อนใช่ไหมฮะฉันต้องไม่ป่วยหรือถ้าป่วยแล้วฉันต้องสามารถรักษาตัวเองได้ดีขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมองแล้วว่าอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องเนี้ยนะฮะการมีสุขภาพที่ดีนะครับเขาก็จะนับเข้ามานะครับเช่นเรื่องสถานพยาบาลนะครับเรื่องของเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องของยาต่างๆไปนะครับหรือแม้กระทั่งกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆที่มาเกี่ยวข้องกันเองหรือแม้กระทั่งอย่างพวก Apple Watch ต่างๆอะไรเงี้ยนะครับพวกอุปกรณ์เพื่อทำการ track ข้อมูลนะครับว่าเฮ้ยเราเป็นยังไงเรามีสุขภาพที่ดีขึ้นไหมนะครับสุขภาพเราเป็นแบบไหนบ้างเก็บค่าต่างๆมานะครับอย่าง <laughs> ที่ออฟฟิศผมเนี่ยนะครับก็จะมีเรียกว่าใกล้ๆก็มีแบบว่าเป็นร้านขายนะครับอุปกรณ์พวกเนี้ยนะครับเช่นบดตาชั่งต่างๆวัดน้ำหนักวัดค่าไขมันต่างๆใช่ไหมครับวัดพวกแบบว่าเรื่องของความดันซึ่งวันนี้ก็มีอุปกรณ์ต่างๆมากขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับเขาบอกว่า เราเข้าใจหรือเปล่าว่าวันนี้ลูกค้าเนี่ยนะครับหรือผู้บริโภคเนี่ยมีความต้องการที่จะการมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นก็คือเรื่องของ พูดง่ายๆคือค่าร่างกายต่างๆพื้นฐานนี่แหละนะครับค่าความดันค่าเรื่องของพวก เรียกว่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับพวกค่าไขมันอะไรต่างๆไปพวกเนี้ย อะไรก็ตามที่สามารถเข้ามาจัดการเรื่องพวกนี้ได้เนี่ยนะครับก็จะเป็นหนึ่งในธุรกิจที่เรียกว่าถูกให้ความสำคัญนั่นเองนะครับแล้วก็เป็น แกนตั้งต้นเริ่มต้นเลยของเรื่องของการมี wellness นะฮะนะครับ แต่นั่นไม่พอนะครับมันมีอื่นๆนะฮะนะครับอันที่2ก็คือเรื่องของการออกกำลังกายถามว่าเพราะอะไรนะครับแน่นอนการออกกำลังกายย่อมมานำมาซึ่งเรื่องของการมีสุขภาพที่ดีใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าเวลาเราพูดว่าการมีสุขภาพที่ดีเนี่ยในมุมมองของผู้บริโภคบางคนคือฉันได้ออกกำลังกายฉันได้มีการแบบว่าอะไรครับเตรียมร่างกายให้พร้อมนั่นเองนั่นซึ่งนั่นเป็นที่มาของพวกแบบว่าอุปกรณ์ฟิตเนสต่างๆธุรกิจฟิตเนสใช่ไหมนะครับเรื่องไปเข้า weight นะครับเข้ายิมเล่น weight ต่างๆนะครับหรือบางคนก็จะพูดถึงเรื่องของการเล่นโยคะใช่ไหมฮะ หรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้านะครับเรื่องของอุปกรณ์กีฬาต่างๆไปพวกนี้ก็จะเป็นแบบสิ่งที่เข้ามาตอบโจทย์ในธุรกิจตรงนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องน่าคิดนะแล้วก็คุณจะเห็นว่าจากเหตุการณ์ โควิดเนี่ยนะครับมันทำให้หลายๆคนเองเนี่ยก็เริ่ม เรียกว่าตระหนักแล้วก็คิดเรื่องของการออกกำลังกายอย่างจริงจังมากขึ้นเองอย่างผมเองผมก็มีออกกำลังกายมากขึ้นด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าการ work from home ทำให้น้ำหนักขึ้นนะฮะผมก็เลยต้องมาออกกำลังกายอย่างจริงจังในปีนี้นั่นเองแล้วก็เรียกว่าทำน้ำหนักนะครับถ้าเกิดใครไปดูคลิปย้อนหลังก็จะพบว่าผมหน้าตาลดน้ำหนักลงมาพอสมควรทีเดียวนะครับ ถัดมาคืออะไรนะครับเรื่องของโภชนาการนะครับก็คือเรื่องสิ่งที่เรากินนี่แหละนะครับทำยังไงให้เรากินแล้วรู้สึกแบบว่าเราปลอดภัยนะครับแล้วก็เลี่ยงนะครับเรื่องของการกินที่เรียกว่ามันทำลายสุขภาพต่างๆนั่นเองตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็เลยเป็นที่มาของการกินพวกการเกิดสินค้าใหม่ๆอย่างเช่นพวก plant based ใช่ไหมฮะใช่ไหมครับหรือการ เรียกว่าหาจุดขายต่างๆของตัวอาหารนะครับว่าเป็นอาหารที่ถูกคุณลักษณะนะครับแล้วก็เรียกว่าไม่ก่อให้เกิดพวกไอสารอนุมูลอิสระอะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับหรืออาหารอันนี้เป็นออร์แกนิกใช่ไหมเนี่ยเราจะพูดตรงนี้กันพวกนี้เราจะได้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็แม้กระทั่งตัวอย่างผมเองผมเป็นคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ยก็มีการพูดเรื่องประเด็นนี้นะบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นอาหารที่มันเป็น ที่เรากินปกติเนี่ยมันส่งผลต่อพวกตับไตต่างๆใช่ไหมครับซึ่งแบบเดียวกับคนนั่นแหละคนเราเองก็จะบอกว่าเอ้ยอาหารบางอย่างเนี่ยมันเริ่มเป็นแบบสิ่งที่กินแล้วมีพิษมีภัยกับเราใช่ไหมอย่างที่เขารณรงค์เรื่องโซเดียมต่างๆนะฮะว่ากินมากไปอาจจะเป็นปัญหาในระยะยาวได้เพราะฉะนั้นคือเราต้อง ลดการกินเรื่องพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจที่เกี่ยวเรื่องของการทำพวกโภชนาการที่เป็นเรียกว่าเป็นคุณต่อร่างกายนะครับแล้วก็เป็นมิตรต่อร่างกายเนี่ยก็จะถูกพูดถึงเยอะนะครับ ถัดมามีอะไรอีกนะครับ ผมว่าประเด็นเนี้ยหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยมันเกี่ยวด้วยเหรอเรื่อง wellness แต่จริงๆมันเกี่ยวนะฮะคือเรื่องของการมีภาพลักษณ์ที่ดีก็คือเรื่องของ appearance ต่างๆนะครับสิ่งที่คนเห็นนะครับซึ่งตรงนี้มันจะเกี่ยวข้องกันมาบอกว่าเอ้ยคุณแก่มันคือเรื่องของพวกแบบศัลยกรรมหรือเปล่าในมุมนึงมันก็ใช่นะฮะนะครับเป็นพวกแบบว่าการปรับเรียกว่าอะไรพวกภาพ เรียกว่า ตัวเกี่ยวร่างกายภายนอกแล้วกันผมพูดอย่างนี้นะฮะผมพยายามหาคำที่มันเข้าใจง่ายๆนะครับแต่ว่าจริงภาษาอังกฤษคือใช้ว่า appearance นะครับก็คืออะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับภาพลักษณ์ภายนอกพวกนี้มันก็จะเข้ามานั่นเองเพราะว่าผู้บริโภคบอกว่าคำว่า wellness ของเขาเนี่ยนะครับคือการ มีสุขภาพที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกายเดี๋ยวมันคือเรื่องของภาพภายนอกด้วยนะครับตรงนี้ก็บอกว่าเฮ้ยธุรกิจอะไรบ้างที่สามารถจะเข้ามาในส่วนตรงนี้ได้นะครับเขาก็แบบนั่งคิดว่าเฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นพวกแบบใช่ไหมอะไรครับ บริการต่างๆนะครับที่สามารถมาช่วยให้แบบว่ารูปร่างดีขึ้นได้แต่เขาก็พยายามบอกว่านะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีประเด็นที่เกี่ยวเรื่องของพวกเคมีต่างๆด้วยนะครับมันบอกก็คือเขาพยายามหาไอ้พวกบริการหรือสินค้าที่เป็นมิตรนะฮะเป็นก็คือออร์แกนิกต่างๆนั่นเองนะครับหรือการไอ้พวกคอลลาเจนต่างๆสกินแคร์อะไรต่างๆอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ beauty product เนี่ยมันจะมีผลนั่นเองนะครับนะฮะแต่จะไม่ใช่การแบบว่าแบบไปผ่าอะไรเงี้ยนะฮะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นคือก็อันนี้ก็เป็นในมุมมองของตัวคนที่ชื่อว่าผู้บริโภคเขาคิดนะครับนะฮะก็จะเห็นว่ามันคือ wellness เหมือนกันนะครับอันถัดมานะครับก็คือเรื่องของนะฮะการนอนหลับนะครับซึ่งอันนี้ผมว่าหลายๆคนเองก็เริ่มเห็น ประเด็นเรื่องการนอนหลับที่แบบมีคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นคนเองก็เริ่มแบบว่าเริ่มมีการลงทุนนะครับว่าเฮ้ยฉันต้องซื้ออุปกรณ์ต่างๆเพื่อทำให้ฉันนอนหลับได้ดีขึ้นนะครับเช่นฟูกนะครับหมอนนะฮะหรือ บางคนมองไปถึงเรื่องของการนอนที่มีคุณภาพเช่นนอนนะครับแล้วเราหายใจอย่างไรซึ่งก็มีการ sleep test ใช่ไหมบางคนก็มีต้องไปซื้อเครื่องนะครับมาให้ออกซิเจนระหว่างที่เรานอนเพื่อให้มั่นใจว่าเรานอนแล้วนอนเต็มอิ่มอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับบางคนอาจจะพูดถึงเรื่องของอาหารเสริมบางอย่างเพื่อทำให้เราได้นอนหลับสบายมากขึ้นอย่างเช่นการกินเมลาโทนินต่างๆไปนะฮะพวกนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของเรื่องของการมีสุขภาพดีที่เขาพูดกันนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องของความสงบทางใจนะครับ mindfulness นะฮะ mindfulness เนี่ย ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ในชาติอื่นๆเนี่ยนะครับเริ่มหันมาให้ความสำคัญเยอะมากนะครับเพราะว่าอาจจะเพราะว่าโลกนี้มันดูเครียดนะแล้วมันก็มีเรื่องของความซึมเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมากด้วยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย mindfulness เนี่ยก็เริ่มกลายเป็นหนึ่งในสิ่งที่คนให้ความสำคัญนะครับเริ่มหันมา เรียกว่าโฟกัสเริ่มมาพูดถึงเริ่มมาเรียนมากขึ้นนะก็คือคอร์สพวกแบบเกี่ยวเรื่องของการหาความสุขที่แท้จริงการหาความสุขทางใจเนี่ยในต่างประเทศจะเริ่มมีการพูดถึงเยอะมากขึ้นนะครับ มีคนรู้จักผมหลายคนในต่างประเทศเองเนี่ยเขาก็เรียนพวกนี้อยู่แล้วเขาบอกว่าโอเคมันช่วยชีวิตเขาเยอะพอสมควรทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เอาจริงสำหรับผมนะเรื่องนี้เองเนี่ยประเทศไทยซึ่งเราเป็นประเทศที่เรามีพื้นฐานเรื่องของพุทธศาสนาเนี่ยมันก็ช่วยได้เยอะนะครับเรื่องของการทำสมาธินะครับเรื่องของเรียกว่าการทำจิตใจนะครับให้สงบต่างๆนั่นเองเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่ เขาพูดกันนะครับว่าเป็นอีกแกนหนึ่งนะครับของสิ่งที่ชื่อว่า wellness นะครับ การมีสุขภาพที่ดีนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นคือ6อย่างนะครับที่เราคุยกันนะครับเขาบอกว่าเนี่ย6อย่างเนี่ยคือสิ่งที่ผู้บริโภคมองเวลาพูดว่าตัวเองมีสุขภาพที่ดีนะครับตั้งแต่เรื่องของสุขภาพกายการออกกำลังกายเรื่องของโภชนาการเรื่องของรูปลักษณ์นะครับเรื่องของการนอนหลับต่างๆแล้วก็เรื่องของสภาพจิตใจด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองเอามาสู่กันฟังนะครับให้ลองคิดดูว่า ในบรรดา6แกนเนี่ยนะครับมันมีโอกาสธุรกิจอะไรบ้างนะครับคุณสามารถทำอะไรได้บ้างหรือเปล่าเรื่องบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของตลาดต่างประเทศนะเพราะว่ามีต่างประเทศเองก็จะให้ความสำคัญเรื่องนี้เยอะมากในตลาดไทยอาจจะมีเริ่มมีบ้างนะครับแต่ก็อาจจะยังไม่ได้เป็นแบบcritical mass อันนี้ผมพูดก่อนนิดนึงแต่ว่า มันเป็นประเด็นที่วงการธุรกิจโลกเนี่ยเริ่มให้ความสำคัญนะครับเริ่มที่จะจับว่ามนุษย์นะครับหรือผู้บริโภคเนี่ยไม่ช้าก็เร็วเนี่ยก็คงจะหันมาสนใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเพราะว่าเราผ่านวิกฤตต่างๆมามากมายนะครับเรามีวิกฤตทั้งเรื่องของสุขภาพด้วยแล้ววิกฤตด้านจิตใจด้วยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นพวกนี้เองเขาก็เริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยมีธุรกิจอะไรทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็หากใครคิดก่อนนะครับก็อาจจะสามารถบุกเบิกตลาดได้แล้วก็ไปคว้าโอกาสได้ก่อนนั่นเองลองเอาไปคิดดูแล้วกันนะครับแต่ก็หยิบมาเล่าสู่กันฟังไว้นะครับแล้วก็หวังว่าทุกท่านจะลองเห็นโอกาสทางธุรกิจนี้โอเคนะฮะนั่นคือสิ่งที่คุยกันใน episode นี้นะครับและติดตามกัน episode หน้านะฮะว่าจะหยิบเรื่องไหนคุยกันอีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ